โอ้เสือว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชินแน่เลยได้ฟังเพลงเกมนี้แบบมี key sound อุ้ยเสือกดวืด <laughs> เฮ้ยเสือว่าเพลงมาดูยากแปลกๆ ดี แอล ซี ที่จะบอกว่าจะเป็น ดี แอล ซี ที่ยากอีก ดี แอล ซี หนึ่ง
โอ้โหแจ็คกันเยอะหกเนี่ย
หลุดแล้วเรียบร้อยวืด
เหม่อไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าเหมือนกับตัวมีมออกอะตัวตัวที่โดนล้อมานานอะเขาเขาออกมาเป็น playable แบบเพิ่งสองสามตู้ผ่านมานี่เอง
อ๋อ
บวกกับเขาเพิ่งจะครบรอบหกปีของฝั่งญี่ปุ่น
หกปุ่มเนี่ย
สี่ปุ่มนี่คือแบบรวบอะกดรูดอะรูดแบบรูดรัว
โอ้แต่เป็นเป็นสิบสองที่แบบทำผมอยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทวนๆนี่ได้นี่แบบไม่ธรรมดาแล้วอะ
ๆสิบสองจริงเหรอ
เออ
สิบสองนี่เมตาเลย
ปกติผม ปกติต้องอยู่ประมาณเก้าสิบจุดสี่อ่ะ
สิบสองนี่เมตาอย่างนั้นเลย
สี่ปุ่มนี่น่าแบนมากเลยไม่น่าปล่อยอะ <laughs> เพลงมันดูน่าแบนมากกว่าน่าปล่อยอะ rank match นี้ไม่น่าปล่อยหลุดเลยอะน่ากลัวเกินคุณละโนตแอบ advance ระดับหนึ่งด้วยนะ side track อย่างเยอะอะ
โอ้เพลงบริหารนิ้วก้อยเลยเนี่ย
นี่ไม่อยากดูภาพแปดปุ่มเลยอะแปดปุ่มนี่กดยับแค่ไหนเนี่ย
ดู
คุณเสือเคยมีเหตุการณ์ที่เล่นอยู่แล้วแป้นพิมพ์พังไหมครับ
ดูดูดูจากไอ้มินิฟิลเพย์ของผมก็รู้แล้วนะ
โอ้โห
มอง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 ไม่อะไรอยู่
คุณเสือเคยมีเหตุการณ์ที่เล่นอยู่แล้วแป้นพิมพ์พังไหมครับโอ้โหสองคนนี้เคยอยู่ในเหตุการณ์ครับพังคาไลท์อ่ะมีมาแล้วที่เป็นที่มาของคีย์บอร์ดตัวนี้ไงพังคาไลท์มีอยู่จริงคีย์บอร์ดอ่ะ
อืม